บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์ รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สองเดือนธันวาคม ในหัวข้อเรื่อง ภาพบนกำแพง และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม สุภาษิตบทที่สิบห้า ข้อที่หนึ่งถึงสี่ และ ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบแปดนะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่หนึ่งถึงสี่ และข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า คำตอบอ่อนหวานช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป แต่คำกักขระเร้าโทสะ ลิ้นของปราชญ์แจกจ่ายความรู้ แต่ปากของคนโง่เทความโง่ออกมา พระเนตรของพระเจ้า อยู่ในทุกแห่งหน ทรงเฝ้าดูคนชั่วและคนดี ลิ้นที่สุภาพเป็นต้นไม้แห่งชีวิต แต่ลิ้นตลบตะแลงทำน้ำใจให้แตกสลาย ที่จะตอบให้เหมาะสมก็เป็นความชื่นบานแก่คน คำเดียวที่ถูกกาละ ก็ดีจริงๆทางของคนฉลาด นำขึ้นสู่ชีวิต เพื่อเขาจะได้หลีกหนีจากแดนผู้ตายเบื้องล่าง พระเจ้าทรงรื้อเรือนของคนเย่อหยิ่ง แต่ให้ขอบเขตของหญิงม่ายคงอยู่ ความคิดของคนชั่วร้ายเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังแก่พระเจ้า แต่ถ้อยคำของคนบริสุทธิ์ เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ บุคคลผู้ตะกละหากำไรก็กระทำความลำบากแก่ครัวเรือนของตน แต่บุคคลผู้เกลียดสินบน จะมีชีวิตอยู่ ใจของคนชอบธรรมรำพึงว่าจะตอบอย่างไร แต่ปากของคนชั่วร้ายเทสิ่งชั่วร้ายออก คุณผู้ฟังครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่สิบห้าสอนอย่างเคร่งครัดว่า ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างผู้คน บ่อยครั้ง ไม่ได้เกิดจากความขัดแย้ง ที่ไม่อาจแก้ไขได้หรือไม่อาจนำกลับมาสู่การคืนดีได้อีก ในโลกแห่งความเป็นจริงความขัดแย้งถือเป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ มันอาจจะสร้างความเสียหายได้เมื่อคนนั้นใช้คำพูดที่ไม่ระมัดระวัง เพราะผู้ที่พูดไม่ให้จิตใจที่อ่อนโยน และให้ใจปรารถนาดีต่อผู้อื่นเป็นตัวชี้นำคุณผู้ฟังครับ ในข้อที่หนึ่งและข้อที่สิบแปด พูดถึงความแตกต่างของสองแนวทาง นั่นคือ หนึ่ง ทำให้ปัญหาลุกลาม หรือ นำสู่การบำบัดรักษานะครับ ข้อที่หนึ่งสอนว่าคำตอบอ่อนหวานช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป แต่คำกักขระเร้าโทสะ คำว่าอ่อนหวานแสดงถึงท่าทีที่อ่อนละไม ที่มุ่งนำการปลอบอารมณ์มาให้ ส่วนข้อที่สิบแปดได้เปรียบเทียบคนสองประเภทคือ คนอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่าย ที่จะเร้าการวิวาท กับคนอดทน ที่จะระงับการพิพาทนะครับ คำพูดของเราถูกนำไปใช้เพื่อให้เกิดสิ่งดีได้ เมื่อเราทูลขอพระเจ้าให้ทรงช่วยเราที่จะรู้จักเลือกคำพูดอย่างรอบคอบก่อนจะกล่าวมันออกมานะครับ คุณผู้ฟังครับนักข่าวคนหนึ่งที่ชื่อเซบาสเตียน ยังเกอร์ ในสมัยที่ยังเป็นหนุ่มเขามีโอกาสได้เดินทางท่องไปทั่วสหรัฐอเมริกา แล้วก็เขียนถึงเรื่องนี้ไว้ วันหนึ่ง ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เขาเข้าไปในห้องน้ำที่หมู่เกาะฟลอริดาคี แล้วก็พบข้อความที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังขีดเขียนไว้บนผนัง ซึ่งส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่ผู้อพยพชาวคิวบา แต่มีข้อความหนึ่งที่โดดเด่นซึ่งดูเหมือนจะเขียนโดยชาวคิวบา ข้อความนั้นบอกว่า ขอบคุณพระเจ้า ที่คนอื่นๆที่เหลือในประเทศนี้อบอุ่นและเอาใจใส่และต้อนรับฉันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง คุณผู้ฟังครับ ยังเกอร์ยังตั้งข้อสังเกตว่า สิ่งที่เลวร้ายที่สุดเกี่ยวกับอเมริการวมถึงสิ่งที่ดีที่สุด ต่างก็อยู่บน ผนังห้องน้ำชาย คุณผู้ฟังครับเราจะตอบสนองต่อถ้อยคำที่เป็นพิษทำร้ายจิตใจที่มักจะพบเจอบ่อยๆได้อย่างไร ในพระธรรมสุภาษิตให้คำแนะนำที่ดีเอาไว้ โซโลมอนซึ่งเป็นผู้รวบรวมพระธรรมนี้ได้ใช้ภาพเปรียบเทียบที่คล้ายกันนี้ในการอธิบายบทที่สิบห้าว่า ปากของคนโง่เทความโง่ออกมา และปากของคนชั่วร้ายเทสิ่งชั่วร้ายออก อย่างไรก็ตามพระธรรมบทนี้ได้เริ่มต้นด้วยยาถอนพิษนี้ว่า คำตอบอ่อนหวานช่วยละลายความโกรธเกรี้ยวให้หายไป นะครับ แต่โซโลมอนยังกล่าวอีกว่าลิ้นที่สุภาพเป็นต้นไม้แห่งชีวิต สิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญเสมอคือการตอบสนองอย่างอดทนนะครับใจของคนชอบธรรมรำพึงว่าจะตอบอย่างไร คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าจะทรงใช้คำพูดของเราอย่างไรเมื่อเราขอให้พระองค์ ทรงช่วยชั่งน้ำหนักคำพูดเหล่านั้นก่อนที่ปากกาแป้นพิมพ์หรือว่าปากของเราจะพ่นพิษและก็คำหยาบคายใส่เพื่อนมนุษย์ดังที่พระธรรมสุภาษิตกล่าวว่าคำเดียวที่ถูกกาละก็ดีจริงๆ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ลองใช้เวลาคิด แล้วก็ใคร่ครวญดูว่า คุณมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อเห็นหรือได้ยินคำพูดที่แสดงความเกลียดชัง และครั้งต่อไปเมื่อต้องเผชิญกับความเกลียดชัง คุณจะตอบสนองแตกต่างจากเดิมอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระบิดาเจ้าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์มักจะตอบโต้อย่างรวดเร็วด้วยความโกรธ ดังนั้นขอทรงโปรด นำข้าพระองค์ด้วยพระวิญญาณของพระองค์ และทรงช่วยให้ข้าพระองค์ชั่งน้ำหนัก การตอบสนองของข้าพระองค์อย่างชาญฉลาดด้วยเถิด จึงอธิษฐานทูลขอและพึ่งพาพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจานะซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฟหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป และขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เหตุผลกฎเกณฑ์ที่คิดไป มันเส้นแบ่งจิตใจ เราต่างตัดสินใคร ด้วยคำว่ากฎที่คุ้นเคย ความรักหล่นหายจากหัวใจ เมื่อเราต่างเมินเฉย ความผิดตัวเองละเลยจะเป็นคนอื่นเราสนใจ กลับไปทบทวน เรื่องราวที่ผ่าน สิ่งที่เมื่อวานหากทำให้ใครต้องเสียใจ ในชีวิตเรา เป็นไปไม่ได้ ที่จะไม่มีอะไรผิดพลั้งที่ทำพลาดไป หากได้ทบทวน และมองข้ามผ่านกำแพงหัวใจที่เราสร้างไว้ทำร้ายใคร เพื่อวันพรุ่งนี้ จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องเสียใจเมื่อมองกลับย้อนไปในวันวาน กลับไปทบทวน เรื่องราวที่ผ่าน สิ่งที่เมื่อวานหากทำให้ใครต้องเสียใจ ในชีวิตเรา เป็นไปไม่ได้ ที่จะไม่มีอะไรผิดพลั้งที่ทำพลาดไป หากได้ทบทวน และมองข้ามผ่านกำแพงหัวใจที่เราสร้างไว้ทำร้ายใคร เพื่อวันพรุ่งนี้ จะเริ่มต้นใหม่ ไม่ต้องเสียใจเมื่อมองกลับย้อนไปในวันวาน ไม่ตัดสินใครเมื่อมองกลับย้อนไปใน วันวาน